สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือรายการ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ วันนี้พามาชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ 4,350 การทรงงานเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชน ที่สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือกปร.ได้ร่วมกับกองทัพไทยจัดงานนี้ขึ้นที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ ถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 กรกฎาคมนี้ค่ะ เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและเป็นการสะท้อนถึงผลงานความสำเร็จต่างๆ ของโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่เกิดจากการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรมาแล้วทั่วประเทศค่ะ พื้นที่กว่า 10,000 ตารางเมตรภายในศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติที่ถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานครแห่งนี้นะคะเต็มไปด้วยนิทรรศการที่น่าสนใจมากมายค่ะทั้งมีการจัดแสดงแนวพระราชดำริต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วทั้งประเทศมีทั้งองค์ความรู้ที่ควรจะมาศึกษาเรียนรู้มีทั้งการเสวนาเชิงวิชาการบนเวทีจากวิทยากรที่สำคัญมากมายที่ได้สนองพระราชดำรินะคะรวมไปถึงการฝึกอาชีพทางด้านการเกษตรอีกหลายอาชีพด้วยกันซึ่งทุกคนให้ความสนใจกันอย่างยิ่งเลยค่ะ โครงการพระราชดำริที่มีมากที่สุดก็คือเรื่องเกี่ยวกับน้ำนะคะเพราะว่าทั้งหมดมีถึง 2,955 โครงการค่ะและบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบตั้งแต่อยู่บนท้องฟ้าจนกระทั่งลงมาสู่ต้นน้ำและปลายน้ำนะคะและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของโครงการพระราชดำริค่ะคือนิทรรศการฝนหลวงนะคะที่ทำให้มาศึกษาเรียนรู้ได้ว่า โครงการนี้มีพระราชดำริตั้งแต่ปี 2498 ค่ะจนกระทั่งประสบผลสำเร็จมีฝนเทียมหรือว่าฝนหลวงตกลงมาได้จริงๆตั้งแต่ปี 2512 นะคะและจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังคงความสำคัญในการช่วยบรรเทาปัญหาภัยแล้งช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรได้ถึง 160 ล้านไร่ต่อปีค่ะ
บางอย่างที่เรายังไม่เคยทำไม่เคยเห็นแต่มาในงานนี้เราจะได้รู้ได้เห็นว่า เราน่าจะทำสิ่งดีๆอีกหลายอย่างเอาไปพัฒนาเอาไปทำในครัวเรือนของเราก่อนนะคะ
บูธนี้ก็เด็กๆเขาก็จะชอบกัน นะครับเราก็จะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆได้ง่ายนะครับทำให้เด็กๆเยาวชนเขาจะสนใจแล้วก็ดูในแต่ละบูธแต่ละอันที่เป็นกิจกรรมให้เข้าใจถึงสิ่งที่ท่านทำ นะครับแล้วก็เด็กก็จะเรียนรู้เข้าไปเรื่อยๆ ครับ
และนี่ก็คือบรรยากาศภาพรวมของนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ 4,350 การทรงงานเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชน ซึ่งได้มาเรียนรู้องค์ความรู้ต่างๆของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั่วทั้งประเทศ แล้วก็ได้ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านค่ะ วันนี้ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ ขยันยิ่งลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ